สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel ค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ บรรยากาศที่ทุ่งนาหลังฝนตกค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าสวนด้วยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ นี่คือต้นข้าวนะคะ นี่ ต้นข้าวบน ทางเข้านานะคะ เม็ดข้าวมัน หล่นนะคะเองค่ะ ปล่อยไว้ค่ะ รอดูว่าจะออกรวงหรือเปล่านะคะ น้ำในนาก็เริ่มมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ นี่ปริมาณน้ำที่ สระที่หัวนานะคะ นี่ก็เยอะ ขึ้น มาเต็มแล้วนะคะ อันนี้ที่สวนหัวนานะคะ ส่วนมากก็จะปลูกพวกผลไม้นะคะ ที่มุมนี้ค่ะ เพราะว่าปลูก ผักไม่ค่อย ขึ้นนะคะ นี่เราก็จะปลูกเป็นผลไม้ยืนต้นไว้นะคะ ฝรั่งนะคะ มะม่วง น้อยหน่านะคะ ที่จะถูกกับดินที่นี่นะคะ นี่แล้วก็กล้วยค่ะ ปลูกผสมผสานนะคะ อันนี้ฝรั่งแดงค่ะ นี่ ออกผลผลิตแล้วนะคะ ปีนี้ แต่ อันนี้ ฝรั่งหงเป่าสือนะคะ ได้หนึ่งลูกค่ะ ซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ ต้นท่านี้กำลังเริ่มออก นี่ฝรั่งกิมจูค่ะ นี่ นี่ก็ปลูกปีที่สามแล้วค่ะ นี่นะคะเอ่อปีนี้ออกลูกเยอะค่ะ ปีที่สามนะคะ นี่เฟื่องก็จะห่อแบบธรรมดานะคะ ยังไม่ได้คุมอะไรมากก็ ห่อไว้ ไม่ให้แมงกัดนะคะ ออกลูกเยอะเลยค่ะปีนี้ ได้กินไปสองรอบแล้วนะคะ ว้าว กำลังโต น้อยหนายังไม่ออกลูกเลย ปีนี้ก็ยังไม่ออก ปลูกจากเมล็ดพันธุ์นะคะ แค่ต้นสูงขึ้นเนี่ย พอออกแล้วก็ ไม่ติดลูกนะคะ ออกดอกแต่ไม่ติดลูก ต้นชมพู่ก็ ปีที่สามแล้วค่ะ ยัง ไม่ออกลูกเลยค่ะ ยังไม่โตนะคะ มุมนี้ก็จะปลูกมะเขือนะคะ มะเขือพันธุ์เจ้าพระยาค่ะ นี่ เพิ่งจะออกลูก <laughs> ยัง ยังออกลูกไม่เยอะนะคะ กำลังออกดอก เพิ่งจะเริ่มปลูกได้ไม่นานค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ปลูกพริก นี่กำลังออกดอก ปลูกไว้กินเองนะคะ นี่ก็ต้นบวบค่ะ นี่ก็ออกดอกเหมือนกัน นี่ก็พริกค่ะ ปลูก ส่วนมากกล้วยนะคะ จะอยู่ได้นาน นี่แม่ก็ปลูกเผือกไว้ นั่นก็พริก โอ้กล้วยปีนี้ ปีใหญ่มากเลยค่ะ กำลังจะออกนะคะ อันนี้ก็เริ่มวายแล้ว บวบงูนะคะ ต้นเดียวนี้ได้กินนานมากเลยค่ะ เริ่มหมด เริ่มหมดแล้วค่ะ ต้องปลูกใหม่ นี่ เริ่มออกผลผลิตไม่ได้แล้ว ก่อนหน้านี้นะคะ ได้เก็บกินตลอดเลยค่ะ โอ้ต้นส้มโอต้นนี้ก็สามปีแล้วค่ะ ยัง ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากนะคะ ปลูกมา แบบธรรมชาติค่ะ ก็ยังไม่ค่อยโต ผสมผสานกับผักสวนครัวนะคะนี่ ผักชีฝรั่ง เวลาเราจะทำอาหารแล้วก็เก็บไปกินค่ะ อืม กล้วยปีนี้ค่ะ ใหญ่มาก โหต้นนี้สมบูรณ์มากค่ะ ต้นใหญ่ นี่นะคะ ต้นกล้วย เพิ่งจะเห็น ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ปกติไม่ เล็กกว่านี้อะค่ะ โอ้ เดี๋ยวรอดูตอนที่ออกลูกกัน นี่พริกปีนี้อยู่ทนมากนะคะ พริกต้นนี้ อยู่ได้ตั้งสองปีแล้วค่ะ ปลูกแต่ปีที่แล้วนะคะ ต้นก็ยัง ได้ออก ผลผลิตให้ได้กินอยู่นะคะนี่ พริกนี้เผ็ดมากค่ะ เอาไปตำ แจ่วพริกดิบอะค่ะ เอาไปคั่วใส่หอมกระเทียมนะคะ ใส่น้ำปลามะนาวชูรสแค่นี้ค่ะ โอ้กินกับ ปลานึ่งนะคะ เด็ดมาก เผ็ด พริกไม่รู้ว่าพันธุ์ชื่อพันธุ์อะไรนะคะ แต่เรียกแต่พริกขาว นี่ก็ปลูกไว้กินเอง เวลาทำอาหารก็จะ เก็บไปตอนเช้านะคะ ทั้งเขียวทั้งแดงก็เก็บไปไว้ วันไหนที่เข้ามาที่ สวนนะคะ นี่เริ่มมาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ดกกว่านี้อยู่ นี่กล้วยหอมนะคะ หวีนั้นก็จะใกล้จะได้กินแล้วค่ะ เริ่มแก่แล้ว นี่อีกมุมหนึ่งนะคะ ทุ่งนา ที่หัวนาค่ะ นี่อินทผลัมค่ะ ปีที่สามนะคะ ปลูกไว้สามต้นค่ะ ปลูกแซมๆกันอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ หลังฝนตกค่ะ สดชื่นตอนเช้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ